ถ้าเป็นศิวลึงอ่ะ
เห็นมานี้แต่ได้จักปีแล้วครับ
ไหว สาวผม สามสิบพูดเลยเกือบสามสิบเลย
รู้จักอยู่ว่าเป็นเบิดเสมา
นั่นแหละเขาว่าชีวลึงผู้ละคนกันเขาว่าเบอร์ที่มา จังแม่นว่าแม่นเลยเลย ผมว่าก็มีอยู่อัน นี้แต่ก็ว่าอยู่พูนจำไม่ได้แต่ จำไม่ได้แต่ก็กุดซาขี้ปุ๋ยซามานี่ ผมก็เอ็ดเวนไม่ยุ่มเฮเขา ทีนี้ผู้ที่ปัญหากัน เพิ่นอัญเชิญเพิ่นไปเลย ไปไว้พูนเพิ่นว่า ก็แล้วแต่ผมว่า เออมันก็ได้
มันจากหลังเห็นเจ้าเป็นยังไง จากหลังมันเห็นเจ้า
แต่ถ้า ก็จะเอาไปก็แต่ผมไม่ทันเกิดผม เดี๋ยวนี้ก็ ห้าสิบแปดปีแล้วเดี๋ยวนี้ คณะครู
ไผไผเป็นคนให้ขุดครับ
ฮะ
ไผเป็นคนให้ขุด
พูดอันนี้บ่
แม่น
ก็ผม ผมว่าหลายปูหั่นปูนี่เลยเอารถไถมาเฮ้เพิ่นเอารถไถมาปรับมาเผลอเลยทื่อ หินจักว่าหินรูปร่างเผลอเลยดอก คนเลยมาเบิ่งหลาย ก็เลยเฮ้เขา เยอะเพิ่นเลยเยอะมาเบิ่งหลายคนเลยเยาขึ้นไปไว้วัดไว้ว่านี่เฮ้คนมาเบิ่ง ก็เลยจักละเอ็ดนั่นเลย โยความศรัทธากับคนก็ มากกับหลายผู้คนก็ฮักลงไม้มาบูชาก็มีครับเก่าก็มาขอเลขขอโมยแล้วตาม เรื่องความจะได้ของคนนั่นล่ะ
แล้วเราถือว่าเป็นสิริมงคลบ่ครับในอยู่ในพื้นดินที่เราทำกินเนี่ย
เป็นอยู่ครับสิริมงคลอยู่ผมก็กล้าไว้อยู่แต่เก่าก็ ก็ก็ว่ามันที่ฐานแถวนี้ก็
ผมก็ได้รับแจ้งจากเจ้าของแปลงนาเพิ่นนี่แหละก็คือนายธงชัยขโยธากับนายจรัสขโยธานี่เพิ่นว่าเราเอารถไถจ้างรถไถมาไถ ปรับปรุง มองอย่าปลูกหญ้าอย่าปลูกต้นไม้อย่าปลูกผัก บังเอิญรถไถไถไปแล้วไป ก็เอา ตัว ก้อนหินก้อนหนึ่งจักว่าเราเป็นเผอ เพิ่นก็เลยแจ้งผมผมก็เลยโทรประสานเลนนายเลนเซอร์นายอำเภอออกมาเบิ่งนำผมผมกับคณะกรรมการหมู่บ้านนี่กับเจ้าของที่แปลงนี้ก็พาเด็กขุดขุดหากับขุดลงไปนำลงไปครับ คล้ายๆกับศิวลึง คือตำนานที่องค์ใหญ่เอาไปเนาะแต่ถ้าช่วงผมเขาเจอแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็มาเบิ่ง กับว่าเป็น ใบเสมาใบเสมานี่ผู้เชี่ยวชาญเขาว่าเป็นโหออม แทนศิวลึงแต่ก่อนนั้นแต่ว่ามันก็ ทับถมมาตามกาลเวลาเนาะมันชำรุดมันเสื่อมสภาพไปมันก็ทับถมมีได้เพื่อดูแลเพื่อ เพิ่นก็มาเบิ่งเพิ่นว่าเป็นใบเสมาแปดเล่ม แต่ว่าผมก็ได้คุยกับทางนายอำเภอแล้วก็ปรึกษากับทาง ท่านพระอาจารย์กมลนี่ว่าล่ะผมจะอัญเชิญขึ้นไป ไว้ประดิษฐานอยู่นี่อยู่วัดป่านี่กับห่างจากมองพบนี่ก็ประมาณร้อยร้อยเมตร ถือว่าโชคดีของชุมชนบ้านกุตะไก ที่ได้ ค้นพบเนาะค้นพบแหล่งวัตถุโบราณ ถือว่าเป็น ดินแดนที่มีความ เป็นมาที่ยาวนานพอสมควรครับ